มาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวอาจารย์ลงให้วนมาหาเวียนเวียนมาหาวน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 เวีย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 นแล้ววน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 มาหาเวียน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 เรื่อง
โอ้ วันนี้ตกปลาก็บ่ได้ สงสัยต้องเล่นของซะแล้ว ต้องพึ่งอาจารย์จอร์จบูดซะแล้วไปสำนักอาจารย์จอร์จบูดกัน
โอ้ เอ็งมาดีเลย ตอนนี้ที่สำนักอ่ะ กำลังขาดเลย ขาดรายได้ มา เอามาไอ้หนู
อาจารย์รับทำหน้าเป็ดทองไหมช่วงนี้ตกปลาไม่ค่อยได้
เออ เอ็งมา เอ็งจะลงณเบ็ดทอง หรือณดากทอง อาจารย์จะได้ลงให้ จะเอาแบบ พิเศษเลยหรือว่าจะเอาธรรมดา เดี๋ยวอาจารย์จัดให้
ขอลงแบบพิเศษอมหาเสน่ห์ด้วยอมหาเสน่ห์ด้วย
วนมาหาเวียนเวียนมาหาวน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 เวีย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 นแล้ววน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 มาหาเวียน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  เรื่องเอา นี่อมให้ อมให้มิด อมให้มิดแล้วเองจะได้สมดังใจ
ใครจะไปอมมิตรได้อาจารย์อมเองเถอะอาจารย์อาจารย์ก็อมให้ลูกศิษย์ดูก่อนสิ อาจารย์ก็อมให้ลูกศิษย์ดูก่อนสิ